มาครับวันนี้พาลูกค้ามาดูรถขุดกันครับมาอัปเดตสต็อกว่าตอนนี้เรามีรถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่กันบ้าง มาชมคันแรกกันเลยครับคันแรกเป็น Komatsu PC 70-8 หรือว่ารุ่น 8 นะครับคันนี้ท่านใดมองหาอยู่ใช้งานไปประมาณ 7,000 กว่าชั่วโมง มีลายยักษ์ไปพร้อมแท็กเหล็ก ตู้เก๋งราคา 459,000 บาท คันต่อมาเป็น Cat 306D คันนี้ไซส์ขนาด 6 ตัน คันนี้ก็มีออปชั่นครบครับ แท็กเหล็กใบดันบูมตรง มีลายยักษ์ไปพร้อมเลย คันนี้ราคา 399,000 บาท ลูกค้ามองหาอยู่ รุ่นนี้จับจองมาได้เลยครับผมมีคันเดียว ถัดมาเรามาดู Hyundai 55-7 คันนี้ 349,000 บาท มุงกีใหม่ครับ ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลย ใบดันสวย ใบดันสภาพสวยเลย แล้วก็ตู้เก๋งไปพร้อม ภายใน คันนี้ยัง กิ๊บๆเลยครับ ภายใน ให้คุณลูกค้าได้รับชมเลย 349,000 บาท 5.5 ตันเลย แท็กเหล็กสภาพสวย ราคานี้คุ้มมากครับ ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ได้บุงกีใหม่ไปด้วย คันนี้ IHI 35JX 3.5 ตัน 259,000 บาท ลายยักษ์มีพร้อมครับ พร้อมส่งได้ทันทีเลย สนใจซื้อด่วนได้เลยฮะ 061-696-0160 Kobelco SK 60C 379,000 บาท ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็ม ได้รุ่นตลาดรุ่นยอดฮิต ใบดันมีมาให้ครบเรียบร้อย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้เลยครับ Sumitomo SH80 ขนาด 8 ตัน คันนี้แท็กเหล็กยังกิ๊บกิ๊บใหม่ๆอยู่เลย ช่วงล่างเฟรมสวย ตู้เก๋งสภาพสวย เครื่อง 4 สูบ เครื่องเดิมปั๊มเดิมคันนี้ ระบบไวมาก ใช้งานดี ประหยัดน้ำมัน ไซส์ 8 ตัน ราคาแค่ 539,000 บาทครับ ส่งให้คุณลูกค้าฟรีทั่วไทยเลยคันนี้ สนใจมาดูมาทดลองขับได้เลย IHI 55NS ราคา 349,000 บาท คุณลูกค้า คุ้มอีกแล้วครับคันนี้ ใบดันยังใหม่ๆเลย บูมอาร์มยาวแต่ขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน ท่านใดมองหาอยู่มาดูมาทดลองขับได้ ภายในกว้าง control สวย เป็น control สั้นแล้ว control น้ำมัน ระบบไว ขับนิ่ม ราคา 349,000 คุ้มสุดครับ คันนี้ ท่านใดมองหาอยู่มาจับจองกันได้เลย ซื้อได้เลย คันนี้ 239,000 บาท ยันมาวีโอขนาด 3 ตันกันบ้าง ท่านใดมองหาอยู่มาได้เลยครับ จับจองมาได้ทันทีครับ พร้อมส่งทันทีคันนี้ มีลายยักษ์ไปพร้อม ช่วงล่างสวย control น้ำมันแล้ว คูบาต้า KX 91-3 ตู้เก๋งบูมตรง มีลายยักษ์ไปพร้อม มีแอร์ครับคันนี้แอร์เย็นๆเลยช่วงล่างยังใหม่ๆเลยครับคันนี้ 420,000 บาทครับ 420,000 บาท คันนี้พร้อมส่งได้ทั่วไทย ท่านใดมองหาอยู่มาดูได้เลยครับผมราคาคุยได้ต่อรองได้ครับ ขายได้ขายทันทีไม่มีกั๊กฝ่ายขาย 061-696-0160 พิกัดพานทองชลบุรี เราพร้อมและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลซื้อกับ 2 รถสวยได้หมด เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ